โคราชไม่ธรรมดาอีกต่อไป กองทัพอากาศไทยแสดงแสนยานุภาพเหนือท้องฟ้าการซ้อมรบครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการฝึกประจำปีธรรมดาธรรมดาแต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะยืนหยัด ในสมรภูมิการป้องกันประเทศท่ามกลางยุคแห่งความไม่แน่นอน จุดเริ่มต้นแห่งปฏิบัติการ ณ ฐานทัพอากาศโคราชบรรยากาศถูกโอบล้อม ด้วยความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ก่อนเสียงเครื่องยนต์ไอพ่นคำรามสะเทือนลั่นท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ถูกฉีกออกด้วยความเร็วเหนือเสียงเครื่องบินรบของไทย เริ่มทยอยทะยานขึ้นทีละลำทั้ง JAS 39 gripen อันทรงพลัง F-16 Fighting Falcon ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวและ F-5 Tiger 2 ผู้เฝ้ายามท้องฟ้ามานานหลายทศวรรษ นี่คือการรวมกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายเพื่อแสดงให้เห็นถึงการบูรณาการทางการทหารที่แท้จริง กองกำลังฟ้าผ่าของไทย JAS 39 gripen คือหัวใจหลักของการซ้อมรบครั้งนี้เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากสวีเดน ที่ผสานทั้งความเร็วความคล่องตัวและระบบเรดาร์ ESA ขั้นสูงสามารถโจมตีและป้องกันได้ในทุกมิติ F-16 Fighting Falcon คือสัญลักษณ์แห่งกำลังทางอากาศโลกที่หลายประเทศยังคงใช้ และยกย่องไทยเองก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการบำรุงรักษา และการฝึกอย่างต่อเนื่องทำให้ F-16 ยังคงพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ F-5 Tiger 2 แม้จะถูกมองว่าเป็นรุ่นเก่า แต่กองทัพอากาศไทยได้อัปเกรด ด้วยระบบเรดาร์และอาวุธสมัยใหม่ ทำให้มันยังคงเป็นเสือเฒ่าที่แฝงไว้ด้วยพิษสงอันร้ายกาจ อาวุธที่เปลี่ยนเกม ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คืออาวุธที่ติดตั้งด้วยที่ทำให้การซ้อมรบครั้งนี้สะเทือนเอเชีย GBU 12 PV2 ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ความแม่นยำสูงยิง ตรงเป้าแบบพลาดไม่ได้เหมาะสำหรับทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินที่สำคัญ agm-65 maverick ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายล้าง สามารถเจาะเกราะรถ ถังและสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงได้อย่างราบคาบ เมื่อสองอาวุธนี้ถูกปลดปล่อยจากฟากฟ้าเสียงระเบิดที่ดังก้องสะท้อนคือสัญญาณว่ากองทัพอากาศไทยไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป เหนือฟ้าโคราชสงครามจำลองที่สมจริง ฉากการซ้อมรบถูกออกแบบให้เสมือนจริงที่สุด ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมาย เชิงยุทธศาสตร์ และการป้องกันพื้นที่สำคัญเสียงไซเรนแจ้งเตือนดังขึ้นก่อนที่เครื่องบินรบจะเข้าตีเป็นฝูงคำรามผ่านหู ด้วยความเร็วเหนือเสียง นักบินไทยได้แสดงให้เห็นถึงทักษะการบินค่ะณเทพทั้งการบินหลบหลีกการโจมตีจากมุมอับและการประสานงานระหว่าง Gripen F-16 และ F-5 อย่างไร้รอยต่อสะท้อนถึงการฝึกฝนที่เข้มข้น และมาตรฐานไม่แพ้ชาติใด ความแม่นยำที่โลกต้องยอมรับ การปล่อย gbu-12 จากความสูงหลายพันฟุตถูกเล็งด้วยระบบเลเซอร์แบบแม่นยำจุดระเบิดลงกลางเป้าหมายจำลองอย่างพอดิบพอดีราวกับเป็นการส่งสัญญาณตรงไปถึงประเทศรอบข้างว่าไทยมีศักยภาพมากกว่าที่คิด ในอีกด้านหนึ่ง agm-65 maverick ถูกยิงออกจาก F-16 พุ่งตรงสู่เป้าหมายเกราะหนาก่อนระเบิดสะเทือนพื้นดินอย่างรุนแรงทุกการยิงคือการคำนวณที่แปะทุกเสี้ยววินาที ไม่ใช่แค่การซ้อมแต่คือการประกาศศักยภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นเหนือฟ้าโคราชไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อฝึกนักบินเท่านั้นแต่มันคือการประกาศศักยภาพว่าไทยสามารถป้องกันประเทศได้ด้วยตนเองและพร้อมจะยืนอยู่บนเวทีภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างภาคภูมิ นี่คือข้อความที่กองทัพอากาศไทยต้องการส่งไปถึงโลกไทยไม่ใช่เพียงประเทศเล็กๆหากแต่คือผู้เล่นสำคัญที่ไม่ควรถูกประเมินต่ำไป เสียงสะท้อนจากนานาชาติ การซ้อมรบครั้งนี้สร้างแรงสะเทือนต่อประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาตินักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนมองว่ากองทัพอากาศไทยกำลังยกระดับตัวเองเข้าสู่มาตรฐานสากลไม่เพียงแค่การป้องกันแต่ยังรวมถึงการผสมผสานเทคโนโลยีและยุทธวิธีแบบใหม่ๆบางประเทศถึงกับออกมาแสดงความสนใจในการฝึกร่วมกับไทยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง เบื้องหลังความสำเร็จนักบินและทีมภาคพื้นดิน ทุกความแม่นยำทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดจากเครื่องบินหรืออาวุธเพียงอย่างเดียวแต่คือความทุ่มเทของนักบินที่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนักและทีมภาคพื้นดินที่ทำงานอย่างเป็นระบบตั้งแต่การบำรุงรักษาเครื่องยนต์การติดตั้งอาวุธไปจนถึงการควบคุมการบิน เบื้องหลังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยการต่อสู้อันดุเดือดมีแรงกายแรงใจของทหารไทย นับพันนายที่ร่วมกันทำให้ภารกิจสำเร็จ ความหมายที่แท้จริง เหนือสิ่งอื่นใดการซ้อมรบที่โคราชครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจ ให้กับประชาชนไทยว่าประเทศมีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งและพร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินและประชาชนในทุกสถานการณ์ สรุปไทยพร้อมแล้ว โคราชไม่ใช่เพียงเมืองศูนย์กลางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นเวทีที่โลกจับตามองการซ้อมรบครั้งนี้คือสัญญาณที่ดังชัดเจนว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนเคียงข้างมหาอำนาจและพร้อมปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจทั้งหมด นี่ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบแต่มันคือการประกาศศักดาที่สะเทือนทั้งเอเชียไทยเปลวไฟ